เอาละครับ เจอเจออีกแล้วครับกับผมเต๋ามีแหด FPL ครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ หก ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยครับผมได้คะแนนไปเท่าไหร่ แล้วบอกเลยว่า week นี้ผมจะ wild card ครับ นี่ครับ ก็ได้ไปทั้งหมด หกสิบหก คะแนนครับ ก็ความจริงก็ไม่ได้แย่มากนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ ห้า ของผมครับ ได้ไป หกสิบหก คะแนน เริ่มจากคนแรกเลยครับ เอเดอร์สันครับ เก็บ clean sheet ในนัดนี้ได้ครับ ได้ไปทั้งหมด หก คะแนนครับ ในที่สุดก็มาแล้วครับ clean sheet ครับ หลังจากไม่ได้ clean sheet มา สอง นัดครับสำหรับเอเดอร์สัน แล้วก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ กลับมาฟอร์มเดิมแล้วครับ นัดล่าสุดก็ชนะนิวไป สองหนึ่ง ครับ ก็ยังเสียประตูแล้วก็ยิงแล้วก็ assist อะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ เจ็ดสิบด้วยครับทำให้ได้ไปแค่ สอง คะแนนครับ แล้วก็คันเซโลครับ นัดนี้ครับ ถือว่า top form อยู่ครับ ก็ได้ทั้ง clean sheet แล้วก็ได้ทั้งยิงประตูเลยครับ ก็ได้ไปทั้งหมด สิบสอง คะแนนครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ แล้วก็มาที่เบนไวท์ครับ เบนไวท์นี่ถึงแม้อาร์เซนอลจะชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็เสียประตู แต่ว่าเบนไวท์ครับ โชคดีครับที่ออกไปตั้งแต่นาทีที่ หกสิบสี่ ครับทำให้เขาไม่ไม่เสีย clean sheet ครับ ก็เลยได้ไป แปด คะแนนครับ มีโบนัสมา สอง ครับ ความจริงต้องได้ หก ครับ แต่ได้เป็น แปด ครับ แล้วก็มาที่เจมส์วอร์ดพาวครับ ความจริงอันนี้ผมเป็นเป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งของผมครับ แต่ว่าลิสเจมส์ครับ มีอาการป่วยมั้งครับ น่าจะป่วยครับ แล้วก็เจมส์วอร์ดพาวลงมาแทนครับ ได้ไปหนึ่งคะแนนครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นอกจากลงสนามไปครบ เก้าสิบ นาทีแล้วก็โดนใบเหลืองครับ เลยได้ไปแค่ หนึ่ง คะแนนครับ แล้วก็มาที่ซาร่าครับ ซาร่าครับนัดนี้ได้ไป สิบ คะแนนครับ จากการ assist ไป สอง ลูกครับ แล้วก็มีโบนัส สอง คะแนนครับ ก็เลยได้เป็น สิบ คะแนนครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับคะแนนซาร่าครับ week นี้ แล้วก็เช่นเคยครับ มาร์ติเนลลี่ลูกรักครับ นัดนี้ครับได้ไป สิบ คะแนนครับ จากการยิงไป หนึ่ง ลูก แล้วก็ได้โบนัสอีก สาม คะแนนครับ ก็รวมเป็น สิบ คะแนนครับ ไม่ผิดหวังจริงครับมาร์ติเนลลี่ ตอนนี้ค่าตัวนี้ หกจุดสี่ แล้วครับ แล้วก็ตัสซาครับ ตัสซานัดนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ลงครบ เก้าสิบ นาที แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แล้วก็ทีมก็แพ้ฟูลแลมไปด้วยครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ได้ไป สอง คะแนน แล้วก็มาต่อที่เอเลียตครับ ฮาวิเอเลียต ได้ไปทั้งหมด สอง คะแนนครับ ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ มาที่กัปตันของผมครับ วันนี้ครับยิงประตูแล้ว กาเบรียลเฮซุสนั่นเองครับ ลงไป แปดสิบเจ็ด นาทีครับ ยิงได้ หนึ่ง ประตูครับ ไม่มีโบนัสครับ ก็เลยได้ไปทั้งหมด หก คะแนนครับ คูณ สอง ครับ เป็นกัปตันของผมครับ ก็เลยได้ไปก็เลยได้ไป สิบสอง คะแนนครับ มาที่อีวานโทนี่ครับ อีวานโทนี่นัดนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ความจริงก็มีโอกาสยิงอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่เข้าครับ ก็เลยได้ไปแค่ หนึ่ง คะแนนครับ เพราะว่าโดนใบเหลืองไปหนึ่ง แล้วก็ตัวสำรองครับ ไม่มีคะแนนกันเลยครับสำหรับสำรอง หนึ่ง สอง สาม ครับ เพราะว่ามีทั้งเจ็บ มีทั้งป่วย แล้วก็อันนี้ก็โดนยิงเยอะครับ ก็เลยเหลือแค่ศูนย์คะแนนครับ แล้วก็พิกฟอร์ดครับพิกฟอร์ดก็ได้ สาม คะแนนครับ ถึงจะเสียประตูแต่ก็มีเซฟเยอะครับสำหรับ week นี้ก็ได้ไปทั้งหมด หกสิบหก คะแนนครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ต่อไปครับผมจะใช้ wild card ครับ มาดูกันครับว่า จะมีใครกันบ้างครับ เอาออกให้หมดก่อนไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลยครับว่าจะเป็นใครกันบ้างครับ ผมได้ลองเลือกไว้แล้วครับว่าจะมีใครบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาไล่กันดูทีละตัวเลยดีครับว่าจะเอาใครบ้าง ก็เริ่มกันที่โกเลยครับ จะใช้เป็นแบบไม่ได้แบบโกทีมไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าเสียประตูน้อยก็เป็นนี่เลยครับโรเบิร์ตซานเชสครับ ถึงนัดแรกจะเสียประตูครับ แต่ว่าก็ยังมีเซฟเยอะครับ เซฟไปห้าครับ เลยได้สี่คะแนน แล้วก็นี่ clean sheet มาสามนัดติด แล้วก็นัดล่าสุดนี่ก็พลาดครับแพ้ให้กับฟูลแลมครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เอาไปก่อนครับ เพราะว่าทีมชุดนี้ผมจะเน้นเกมบุกอย่างเดียวครับ โกสำรองก็จะเป็นโกที่อยู่ทีมเดียวกับเขานั่นเองครับ ไม่เน้นที่ตำแหน่งโกมากเท่าไหร่ครับ ก็เป็นเจสันสตีลครับ เป็นโกสำรองของไบรตันนั่นเองครับ ก็สมมติถ้าซานเชสเจ็บก็เดี๋ยวสตีลลงเองครับ เป็นแท็กติกเล็กๆครับสำหรับใครที่แบบอยากประหยัดค่าตัวโกครับ โกตัวจริงแล้วก็โกสำรองอยู่ในทีมเดียวกันไปเลยครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่งกองหลังครับ กองหลังคนแรกผมก็จะใช้เป็นเบนไวท์เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเขาเก็บ clean sheet ได้บ่อยครับ แล้วก็ค่าตัวไม่แรงครับ แค่ สี่จุดห้า ครับ ถึงแม้จะทำประตูไม่ได้ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็ลิสเจมเหมือนเดิมครับลิสเจมนี่ถึงแม้ว่าเขาจะมีอาการป่วยครับ แต่ว่าผมคิดว่านัดต่อไปนี่เขาจะพร้อมลงแล้วครับ แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ ผมจะไม่ใช้ตัวเดิมนะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ เพราะว่าแบกค่าตัวไม่ไหวแล้วครับ เจ็ดจุดห้า ล้านครับ ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นคนอื่นดีกว่า ก็จะไปใช้เป็นเป็นกองหลังแมนยูแล้วกันครับ แต่คิดว่านัดหน้าเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยจะหนักหน่อยนะครับ เอาเป็นดาโลแล้วกันครับ ดาโลเนี่ยนะครับ ค่าตัวไม่แพงมาก แล้วก็เป็นแบ็กจอมบุกด้วยครับ เผื่อจะมีแอสซิสต์มียิงประตูซะหน่อยตอนต่อมาครับ ใช้คนเดิมเลยครับ เจ้าคันเซโลครับ ไม่เปลี่ยนครับ กองหลังคนสุดท้ายครับ เป็นกองหลังจากเอเวอร์ตันครับ นั่นก็คือแฮตเตอร์สันครับแฮตเตอร์สันนี่เป็นกองหลังที่ค่าตัวถูก ลงทุกนัดเลยครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้ครับเอเวอร์ตันยังไม่เคยเก็บ clean sheet ได้เลย เอาไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีสักวันครับที่เขาจะเก็บ clean sheet แล้วกลับเข้าฟอร์มครับสำหรับเอเวอร์ตัน แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็เหมือนเดิมครับมาร์ติเนลลี่ครับ ลูกรักของผมก็จะต้องอยู่ต่อไปครับ แล้วก็คนต่อไปครับเปลี่ยนเป็นที่มิดฟิลด์ก่อนนะครับ คนต่อไปก็จะเป็นเอานี่ก่อนคนเดิมก่อนเลยครับ เป็นซาร่าครับ แล้วก็กองกลางฟอร์มร้อนแรงของเอเวอร์ตันเหมือนกันครับ ก็คือแอนโทนีกอร์ดอนครับ ตัวนี้ก็ยิงมาสองนัดติดแล้วครับ เกาะกระแสเขาหน่อยครับ นัดนี้ครับจะเจอลิเวอร์พูลเรียบร้อยครับ จะรอดไหม จริงๆก็มีแม็กอลิสเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวยิงจุดโทษของไบรตันครับ ก็ทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแม็กอลิสเตอร์ดีกว่าครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซาร่านะครับ เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนจากเอเลียตเป็นอันเดสครับเปเรล่าครับ ตัวนี้ก็ค่าตัวถูกครับ แต่ว่ามีแอสซิสต์มาเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับ ตัวสุดท้ายนี่ผมก็ไม่ เรียกว่าไม่ได้เน้นมากครับว่าจะต้องเป็นตัวยิงประตูอะไรมากมาย แต่ว่าก็เน้นเป็นคนที่ลงสนามบ่อยๆไปก่อนแล้วกันครับ เอาเป็นนี่แล้วกันครับแฮร์ริสัน รีดครับ อาจจะไม่เคยยิงประตูหรือแอสซิสต์เลยครับ แต่ว่าเขาได้ลงตลอด เก้าสิบ นาทีครับ ก็เอาไปก่อนครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้ผมต้องการแค่ ให้มันครบครบคนไปเฉยๆครับ เพราะว่าผมจะไปเน้นที่กองหน้า สาม คนครับ ก็มาถึงไฮไลท์ของการ wild card ของผมในครั้งนี้ครับ ที่ผมต้องการก็คือเพื่อทำให้กองหน้า สาม คนนี้เป็นเป็นกองหน้าที่พร้อมยิงประตูทุกทุกทีมครับ ไม่ว่าจะทีมใหญ่ทีมเล็กครับ ยิงได้หมดครับ ก็คนแรกก็เหมือนเดิมครับ กาเบรียล เฮซุสครับ แล้วก็คนต่อมาครับ ก็ไม่ต้องเสือกครับ เป็นกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ มาช้าไปหน่อยครับ ดูเขายิงกันไป สอง เม็ด หนึ่ง เม็ด สาม สาม โอ้โห ยิงไปเก้าลูกแล้วครับ แป๊บเดียว ต้องมีครับคนนี้ แล้วก็อีกคนนึงครับ ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรง อาจจะไม่เท่ากับฮาแลนด์ครับ แต่ว่าผมคิดว่าเขาจะยิงประตูได้เรื่อยๆครับ นั่นก็คือ แฮร์รี่เคนครับ นี่นะครับ ใช้แผนนี้ครับ อยู่กันยาวๆครับ ยังไงกองหน้าสามคนนี้ครับ ก็ต้องยิงกันเรื่อยๆ อย่างน้อยคิดว่าไม่มี week ไหนที่สามคนนี้จะไม่ยิงครับ ถ้าเกิด week นี้ฮาแลนด์ไม่ยิงเคนไม่ยิง ก็ยังมีเฮซุสยิงอะไรอย่างนี้ครับ อาจจะไม่มี ยังไงก็กองหน้าผมก็ต้องทำคะแนนได้ครับ ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้ไปเลยดีกว่า ก็นี่นะครับ เป็นแผนการ wild card ของผมครับสำหรับ week นี้ครับ ใช้เลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ อยากได้ฮาแลนด์มากครับ ก็ครบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การ wild card ของผมครับ แล้วก็ไม่ใช่ไปกด make transfer เลยนะครับ ต้องกดนี่ก่อนครับ pay wild card แต่ถ้าเกิดสำหรับมือถือมือถือมันจะกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วค่อยไปกด wild card ข้างในหน้าต่อไปครับ แต่สำหรับเว็บกดอันนี้ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ wild card แล้วก็นี่ครับ ไม่ต้องเสียแล้วครับ เหลือศูนย์ point ก็สำหรับ week นี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อขายตัวก็นี่เลยครับ หมดเวลาวันเสาร์ที่วันเสาร์ที่สามครับ เวลาห้าโมงเย็นครับ อย่าลืมไปเปลี่ยนตัวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่การจัดตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับ Confirm Transfer and Pay Wild Card ใช่ครับ ไปเลยครับ แป้ง แล้วก็ได้ผู้เล่นชุดใหม่ของผมมาแล้วครับ แต่ระหว่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่พอใจตำแหน่งไหน เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเปลี่ยนไม่ได้แล้ว อย่างเนี้ยตอนเนี้ยผมว่า เอ้ย ไม่เอาเพเทอร์สันดีกว่า ผมจะไปเปลี่ยนเพเทอร์สันออก แล้วเอาเนี่ยเอาฟิลิปแทนอย่างนี้ก็ได้ครับปุ๊บมันก็ไม่ต้องเสียตังค์เหมือนกันครับ หรืออย่างกันเซโล ออกแล้วเอาแคนดี้อะไรแทน จะเปลี่ยนกี่ตัวก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรากด wild card ไปแล้ว wild card นี่ก็ใช้ได้ทั้งอาทิตย์ครับ จนกว่าจะถึงวันเสาร์ที่สามเวลาห้าโมงเย็นครับ ไปจัดตัวกันต่อครับ อ่า มาที่หน้าจัดตัวครับ ก็สำหรับผู้รักษาประตูของผมครับ ก็ต้องเป็นซานเชสครับ เพราะยังไงสองคนนี้ก็ต้องสลับกันลงอยู่แล้วครับ แต่เอาขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ โอ้โห กองหลังนี่ก็ ดาโลนี่ก็เจอกับไว้ครับ ต้องเลือกสักคนหนึ่งที่ต้องออกครับ ผมก็คง ไม่เอาไว้ออกครับ เอาไว้ลงไว้ เพราะว่ามั่นใจในจ่าฝูงครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าคาเซโลครับ เจ้าคาเซโลนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวหลักเจอใครก็ได้ครับ ไม่เปลี่ยนออกอยู่แล้ว แล้วก็เบนไวท์ครับ เบนไวท์เจอแมนยู แล้วก็ เจมส์ครับ หวังว่านัดนี้เขาจะหายทันลงเจอเวสต์แฮมครับ ช่วยช่วยทีมหน่อย ตอนนี้กำลังแย่ครับเชลซี ตรงนี้ครับ อันเดสครับ ลงไปเจอกับซาเปอร์ครับซาเปอร์ก็นัดที่แล้วก็เสมอมาครับ ในเกมลอนดอนดับบี้ลอนดอนดับบี้แมตช์กับเวสต์แฮมครับ แล้วนัดนี้ก็ลอนดอนอีกครับ เจอกับ ฟูลแลมครับ ฟูลแลมนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ส่งลงไปได้ครับ แล้วก็ซาร่าครับ ซาร่าลงเจอเอเวอร์ตัน ก็นี่ก็ดาร์บี้แมตช์เหมือนกันครับ ดาร์บี้แมตช์ เมอร์ซี่ไซด์ครับ แล้วก็ มาร์ติเนลลี่ครับ เจอแมนยูครับ ลูกรักผมยิงเหมือนเดิมแน่นอน แล้วก็แม็กอลิสเตอร์ครับ ตัวยิงจุดโทษของไบรตันครับ แล้วก็กองหน้าครับเป็นแฮร์รี่เคนครับ แล้วก็ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์แล้วก็กาเบรียลเฮซุสครับ แล้วก็กัปตันใน week นี้ครับ อืม จะให้ใครดี ตัดไปเหลือแค่เป็น ฮาแลนด์ แฮร์รี่เคน แล้วก็ซาร่าครับ ว่าจะเอาเป็นใครดี ถ้าดูจากฟอร์มตอนนี้ก็คงต้องเป็นฮาแลนด์ครับ แต่ว่า แฮร์รี่เคนก็ น่าสนใจครับ เพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองด้วย แล้วก็ เจอฟูลแลมแต่ฟูลแลมก็ค่อนข้างแข็งครับ งั้นเอาเป็น ฮาแลนด์ไปก่อนครับ เจอกับวิลล่าของเจอราร์ดที่ฟอร์มกำลังไม่ได้ที่ฟอร์มไม่ได้ดีมากครับตอนนี้นัดล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลไปครับ สองหนึ่ง เชื่อว่านัดนี้ฮาแลนด์น่าจะยิงได้อีกครับ เพราะว่าผม wild card มาเพื่อ ฮาแลนด์เลยครับ แล้วก็สำรองครับ เอาเป็นดาโลไว้ก่อนดีกว่าครับ ดาโลไว้ก่อน โอเค ประมาณอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครที่สนใจจะ wild card ก็เอาตามนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบตัวไหนก็ลองสลับเปลี่ยนสับเปลี่ยนดูได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ save เลยครับ ไป พร้อมลุยครับสำหรับ week นี้ครับ ก็จบแล้วครับสำหรับเต๋ามีแหด FPL สำหรับสัปดาห์นี้ครับ ก็ใครที่สนใจจะ wild card ก็ลองดูได้เลยนะครับสำหรับ week นี้ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ถึงแม้จะคะแนนไม่ได้ดีมากครับ แต่ว่าพยายามหาทางแก้เกมอยู่ครับ ต่อไปอาจจะดีครับ หลังจาก week นี้แหละครับ ดีแน่นอนครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับเต๋ามีแหด FPL ครับ